คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่า คนว่าใช่ หมาก็ชอบ คุณณัฏฐ์สายที่เก้าครับมาพร้อมกับประสบการณ์หลอนที่คุณณัฏฐ์ได้ไปพบเจอตอนที่ไปเช่าห้องกับเพื่อนๆในสมัยเรียนมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งเหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปเมื่อสิบเจ็ดปีที่แล้วครับ ห้องชุดสุดคุ้ม หลายคนบอกให้เชิญผมไป เปิดตัว <laughs> เออ ไปเปิดตัวพิพิธภัณฑ์ของอาถรรพ์ของ คุณตานะครับ ขอโควต้าเข้า พิพิธภัณฑ์คุณตะด้วยนะพี่แจ๊ค <laughs> โทรไม่ติด เออแปลกนะ ทำไมเครื่องเราโทรไม่ติด <laughs> เออ เขาบล็อกเบอร์แน่นอนอันนี้บล็อกเบอร์นี้แน่ๆ แล้วทำไมเครื่องขิงโทรติดอ่ะทำไมเครื่องเนยโทรติดอ่ะเฉพาะเบอร์นี้โทรไม่ติด น่าจะเป็นการไปกดบล็อกไว้แหละ <laughs> แล้วเครื่องอื่นมันแบบอ๋อได้แล้วได้แล้วโอเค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 คุณผู้ชมผู้ฟังฮะ อ่ะตอนนี้เราติดต่อกับสายของคุณณัฏฐ์ได้เป็นที่เรียบร้อยมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่เก้ากับสายของคุณณัฏฐ์กันเลยครับคุณณัฏฐ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แจ็คครับ
คุณ คุณณัฏฐ์เกิดอะไรขึ้นกับโทรศัพท์ก่อน
ไม่รู้ครับหรือว่าเขาไม่อยากให้เล่าครับพี่แจ็ค
เฮ้ยหรือว่า มี
งงเหมือนกันครับ
พลังงานบางอย่างก็เป็นได้
ใช่เพราะผมก็ไม่ได้บล็อกใครนะพี่แจ็ค
<laughs> ผมแซวเล่น
แต่ตะกี้ที่ฟังนี่พี่แจ็คน่าจะไปลองนอนเป็นเพื่อนคุณตะนะพี่แจ็คนะ
ใครจะไปพูดไปเรื่อย <laughs> ไม่เอาสิ เราเราเราเป็นคนฟังดีกว่า
ครับพี่แจ็ค
<laughs> นะฮะคุณณัฏฐ์ตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนเนี่ย
ดอนเมืองครับพี่แจ็ค
อยู่แถวดอนเมืองคุณณัฏฐ์กับผมนี่เราเคยคุยกันแล้วหรือยังอะครับ
ยังเลยครับแต่ผมฟังพี่แจ็คทุกวันเลยครับ
อุ้ยขอบคุณมากแล้วปกติติดตามฟังสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
อ่าถ้าวันออฟผมก็ฟังสดครับแต่ว่าปกติก็จะย้อนหลังมากกว่าพี่แจ็ค
ถ้าวันหยุดนี่คือฟังสดจบรายการไหม
ใช่ครับโหไม่เคยจบเลยพี่แจ็ค
<laughs>
มีวันนี้แหละพี่แจ็คจบครับ
วันนี้ยังไม่หลับเลยปะ
ยังครับ
โอ้แล้วพรุ่งนี้ต้องตื่นทำงานเช้าไหมครับ
อ่าพอดีผมหยุดครับวันนี้
โอ้สบาย
ใช่ครับพี่แจ็ค
สบายเลยสบายเลยอ่ามาว่ากันถึงเรื่องนี้กันดีกว่าคุณณัฏฐ์
ครับอ่า
เรื่องนี้มันย้อนกลับไปเมื่อสิบเจ็ดปีที่แล้วค่อยๆเล่าไม่ต้องรีบนะ
ครับพี่แจ็คครับ
นะครับเช่าห้องกับเพื่อนๆตอนที่ไปเรียนที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งชื่อสถานที่ตั้งไม่ต้องพูดถึงเนาะ
ครับพี่แจ็ค
มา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 เกิดอะไรขึ้นห้องชุดสุดคุ้ม
ครับพี่แจ็คเรื่องนี้ก็เกิดสิบเจ็ดปีที่แล้วนะครับพี่แจ็ค
ครับ
ตอนนั้นผมก็จบมหาลัยกันจากอีกที่หนึ่ง
ครับ
ใหม่ๆเลย
ครับ
ก็มากับเพื่อน สามคน
อืม
มาเรียนต่อ ตอนนั้นเพื่อนก็คิดกันเลยว่าแบบเราจบใหม่
ครับ
ต้องประหยัดหน่อย
อืม
ก็หาห้องเช่ากัน ทีนี้เพื่อน เขา อ่า เพื่อนเขาจะ เป็น ธุระให้ไปหาเขาก็ไปหาแถวมหาลัยเลยครับ
อืม ครับ
แล้วก็ได้เจอห้องเนี้ยครับฟลุกมากไปเจอในบอร์ด ประกาศ
อืม
ของคอนโดแห่งหนึ่ง
ครับ
ซึ่งราคาเนี่ยถูกมากครับพี่แจ็ค
อืม
สำหรับสามคนหารกันเนี่ยโอ้โหสบายเลย
ครับ
ตัวห้องเนี่ยเป็นห้องสองห้องนอน
ราคาเท่าไหร่
มีแอร์ครบ ราคาอยู่ที่สี่พันห้าร้อยครับ
สี่พันห้าหารสาม
ใช่ครับ
สองห้องนอน
ใช่ครับสองห้องนอนหนึ่งห้องนั่งเล่นมีเคาน์เตอร์บาร์ห้องน้ำมีเตียงอาบอ่าอ่างอาบน้ำให้เรียบร้อย
โอ้โห โอ้โห โอ้นี่ถูกจริงถูกจริง
ครบครับ ถูกมากครับ
ครับ
นักศึกษาอย่างเราก็แม่ต้องเอาแล้วครับ
อืม
โทรหาเขาเลย ทีนี้ เขานัดเลยครับอีกสามวันเจอกัน
อ่า
แต่พี่แจ็คเคยเจอไหมนัดเจ้าของหอครั้งแรก ไปถึงเขานัดเราที่สโมสร
เขาไม่ได้
เข้าไปเขา ครับ
เขาไม่ได้นัดเราที่ตึก
ไม่ครับเขานัดที่สโมสรของคอนโดครับ
อืมอืม
พอเข้าไปถึงเขาอ้างว่าเขาต้องทำงาน
อืม
จะใช้เน็ตที่นี่เขายื่นกุญแจให้แล้วบอกตึกกับชั้นและห้อง
อืม
ให้เราเข้าไปดูเลย
ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละ
ตอนนั้นก็ไม่กลัวกันนะครับ
เออ
ด้วยความว่าแบบยังเป็นวัยรุ่นก็ห้าวๆนิดนึงก็ไปกันครับ
ครับ
พอขึ้นไปปุ๊บเนี่ยที่อาคารนั้นไปถึงปุ๊บขึ้นห้องไปขึ้นไปถึงชั้นเนี่ย
ครับ
มองไปเนี่ยคอนโดเนี้ยจะมีชั้นละสี่ห้อง
ครับ
พอมองออกไปทุกห้อง จะมียันติดยกเว้นห้องหนึ่ง
อ่า
ซึ่งเขาบอกเราไว้แล้วว่าออกไปเนี่ยคือห้องที่สอง
อ่า
จากลิฟต์ด้านซ้าย
ครับ
ห้องนั้นแหละครับไม่มียันติดครับ
ซึ่งจะเป็นห้องเรา
ใช่ครับ
<laughs> โอ้โห
แล้วประจวบเหมาะคือเราเดินไปไขกุญแจครั้งแรกเนี่ยห้องตรงข้ามเขาเปิดประตูออกมา
เออ เออ เออ
พอเขาเหลือบมาเห็นว่าห้องนี้จะเปิดเขาปิดประตูกับเขาไปคืนครับ
อุ้ย
แล้วเขาก็ไม่ออกจากห้องเลย
แล้วห้องนั้นติดยันป่ะ
ติดครับ
อุ้ย
ซึ่งตอนนั้นถ้าคือเท่าที่ผมรู้ตอนหลังนะก็คือยันท้าวเวสสุวรรณหมดเลย
ครับ
ทุกห้อง
กันผี
ทุกห้องคือติดใช่ครับ ผมก็มาคิดพอมาฟังพี่แจ็คบ่อยๆชัดเลย
อืม
คือเรานั่นแหละถึงทำให้เราเจอ
ครับ
ก็เข้าไปในห้องแต่วันนั้นตอนแรกที่เข้าไปสัมผัสคือไม่มีอะไรนะครับ
อ๋อ
ก็เป็นห้องที่ดีมากสะอาดทุกอย่างดูใหม่ คือแบบ เออทำไมราคาแค่นี้
มันไม่มีความรู้สึกอะไรเลยเหรอ
เราก็ ยังครับ
ครับ
ไม่รู้สึกอะไรเลยรู้สึกว่าเออน่าจะอยู่สบายด้วยซ้ำเราก็แบบทันนี้ก็ตัดสินใจเลยครับเซ็นสัญญาเลยเช่าแน่นอนห้องนี้
ครับ ครับ ครับ
เราได้อยู่แน่ ลงมาเขาก็ถามว่าเป็นไง
อืม
เราก็บอกอ่ะเราตกลงเช่าเขาบอกโอเคไม่มีค่ามัดจำอะไร
อืม
ขอแค่ค่าบัตรจอดรถกับมัดจำกุญแจซึ่งมันก็เท่ากับหนึ่งเดือนแหละเราก็โอเคแหละเข้าใจได้
อ้อ อ้อ อ้อ
ก็ถามเขาว่าให้เข้าอยู่ได้เมื่อไหร่ เขาบอกเข้าได้เลยเนี่ยวันนี้เข้าได้เลย
เออ
เราก็รีบเลยครับเพื่อนก็เข้าไปอยู่กันก่อนเลย
ครับ
ช่วงแรกๆที่อยู่เนี่ยคือเราก็ สังเกตว่าสิ่งที่จะเกิดก็คือทุกครั้งเนี่ยกลางคืนเนี่ยจะได้ยินเสียงเปิดประตูห้องน้ำ
อืม
อืมแล้วก็เข้าไปอาบน้ำเข้าห้องกดชักโครกบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นประจำแล้วก็สิ่งที่จะเกิดบ่อยมากคือปั๊มน้ำของ
ครับ
คอนโดเนี่ยเขาจะเป็นแยกห้องต่อห้อง
อา
ปั๊มน้ำจะตัดบ่อยมากต้องแจ้งส่วนกลางว่าปั๊มน้ำตัดให้เจ้าหน้าที่ไปเปิดให้เป็นประจำ
ครับ ครับ
ครับ หลังจากนั้นเนี่ยเรื่องมันเริ่มพีคขึ้นเรื่อยๆคือมีเพื่อนมาเยี่ยม
อา
เราก็ไปกินเหล้ากันเนาะก็ ไปสังสรรค์กันกลับมาดึก
อา อา
ขึ้นลิฟต์มาลิฟต์ที่เนี่ยเก่าครับ
ครับ
ไฟก็จะกระพริบเพื่อนผมก็ จะเป็นแบบคนแบบปากดีนิดนึง
อา
เขาก็บอกว่าเนี่ยแสดงว่าต้องมีพลังงานบางอย่างแน่แต่แค่แค่ไฟกระพริบเนี่ย
<chuckles> เออ
มันไม่ มันไม่แน่พอแน่จริงเอาให้ลิฟต์มันติดเลยดับไปเลยดิ
อา โอ้โอ้โฮ
ปรากฏว่ามันกระตุกดับเดี๋ยวนั้นเลยครับปึ๊บ
เฮ้ยหลังจากพูดปุ๊บดับเลย
ใช่ครับ
อุ๊ยตาย
ใช่ครับค้างเลยเดี๋ยวนั้นเลย
เออ
แล้วก็ไฟ emergency ติดขึ้นมาเลยว่าให้ให้ติดต่อ
ครับ
พวกผมก็แบบมองหน้ากันแล้วคือแบบเลิ่กลั่กแล้วตอนนี้เกิดอะไรขึ้น แล้วก็คือกดเรียกรปภรออยู่สักพักนึงเขาขึ้นมาเปิดแต่รปภเขาก็อ้างว่าแบบที่เนี้ยมันคอนโดเก่า
ครับ ครับ
ลิฟต์มันเก่ามันก็ค้างบ่อยมั่ง
อืม อืม
แต่ก็ดูเหมือนรปภเขาไม่ค่อยอยากขึ้นชั้นที่ผมอยู่นะ
ครับ
คือมันมาติดอยู่ระหว่างชั้นที่ชั้นที่สองกับชั้นที่สาม
อา
ห้องผมจะอยู่ชั้นที่สาม
อา
รปภเขาเหมือนมาแบบมาเอาเราออกชั้นที่สองแล้วเขาก็รีบๆลงไปจากคอนโด
ครับ
ครับหลังจากนั้นก็ เพื่อนก็เลยแบบไม่อยู่แล้วกลับไม่นอนไปหาเช่าโรงแรมกันอยู่เพื่อนที่มาเยี่ยม
อืม เออ
แล้วก็มาเกิดเรื่องอีกครั้งนึงเนี่ยหลังจากผ่านไปได้สักพัก
ครับ
คือเราเช่ากันสามคนเนี่ยครับจะมีเพื่อนคนนึงคือมันจะมีสองห้องเดี๋ยวผมอธิบายห้องนิดนึงเข้าไปเนี่ย
อืม
ด้านขวาจะเป็นห้องนั่งเล่น
ครับ
ครับแล้วก็จะเจอเป็นเคาน์เตอร์บาร์อย่างดีเลยนะ แล้วก็จะมีห้องนอนเล็กอยู่ด้านด้านขวาครับเดินเข้าไปอีกจะเจอห้องน้ำกับห้องนอนใหญ่ซึ่งจะมีห้องประตูเชื่อมอะครับ
อืม อืม ครับ
ทั้งสองห้องจากจากข้างนอกแล้วก็ในห้องนอน
อืม
วันนั้นเนี่ยเพื่อนเขาพาแฟนมานอน วันแรกก็ ก็ยังไม่เท่าไหร่ครับพอวันที่สองเนี่ยแฟนเขากรี๊ดลั่นเลยครับกลางคืนตอนเขาอาบน้ำลั่นเลยไอเราก็แบบตกใจกันมากวิ่งออกมาดู
อืม ครับ อืม
เพื่อนก็ไปคุยกับแฟนแล้วก็กลับมาบอกว่าแฟนเจอจิ้งจก
อืม
เราก็แบบอืมแฟนเจอจิ้งจกโอเคนอนต่อ หลังจากนั้นก็คือแฟนเพื่อนไม่มาอีกเลยนะครับ
ครับ
แล้วอาทิตย์นั้น อ่าก่อนหน้านี้ก็จะมีเพื่อนอีกคนนึงเขาจะชอบเข้ามาเล่นเน็ตเมื่อก่อนเนี่ย
อืม
ถ้าพี่แจ็ครู้คืออินเทอร์เน็ตตามหอพักเนี่ยแพงมาก
ครับ
เขาก็เห็นว่าเราเป็นคอนโดต่ออินเทอร์เน็ตเอง เขาจะมาเล่นบ่อยมากเลย
ครับ
ซึ่งเพื่อนคนเนี้ย ปกติจะอยู่ดึกจนแบบเกือบเช้าอะครับ
อืม
เขาก็จะนั่งเล่นมันมีวันหนึ่งที่พวกผมเข้าไปนอนกัน หมดแล้วผมจะเปิดประตูห้องไว้ไม่เปิดแอร์เพราะว่าช่วงนั้นประหยัด
ครับ
เพื่อนก็อยู่ดีๆก็วิ่งเดินมาแบบวิ่งมาด่าที่หน้าห้องเลยว่าแบบพวกพวกพวกมึงจะแกล้งอะไรเนี่ย
อา อา
คืออยู่ดีๆมาเขย่าประตูห้องน้ำ
ครับ
แล้วมายืนอยู่หน้าห้องน้ำแล้วก็เนี่ยพอวิ่งมาแอบวิ่งเข้าห้องใช่ไหม
อืม
เราก็งัวเงียงัวเงียตื่นขึ้นมาแบบงงๆครับ คือเรานอนกันหมดแล้วใครจะ มาทำอย่างนั้น
ครับ
แล้วเขาก็อยู่ดีเขาก็เหลือบไปหน้าห้องน้ำแล้วเขาก็หันหลังเดินกลับไปเก็บของกลับบ้านหายไปเลย
อืมอืม
แล้วก็ไม่เข้ามาอีกเหมือนกันหายไปแบบหายไปเลยครับ
ครับ
ซึ่งต่อมาเนี่ยห้องที่ผมนอนเนี่ยจะมีประตูเชื่อมใช่ไหมครับ
อืม
เตียงจะตั้งตรงกลางแล้วมีตู้ตั้งอยู่ปลายเตียง ผมกลับมาวันนึงอยู่ดีๆเพื่อนเขาย้ายเตียงไปติดประตูห้องน้ำแล้วเอาตู้กั้นระหว่างเตียงกับระเบียงด้านนู้นแล้วเขาไปปูเตียงไปปูผ้านอนอีกทีหนึ่ง
ครับ อืม
เขาให้เหตุผลผมว่าเออนอนไปเถอะพี่ไม่ค่อยชอบนอนเตียง
อา
เดี๋ยวพี่นอนพื้นตรงเนี้ยเองนอนตามสบายเลย
อา
เราก็ไม่คิดอะไรเราก็แบบอืมเออเพื่อนก็ดีเนาะสงสัยอยากนอนคนเดียว
ครับ
เออเราก็ยึดเตียงเลย ก็ แล้วเรื่องมันมาเกิดตอนสุดท้ายเลยเนี่ยที่ผมเจอเองเนี่ย
อืม
คือมันมาพีคตรงที่อยู่ดีๆมันมีอาทิตย์นึงคือเพื่อนคนแรกที่เขาพาแฟนมาเขาบอกแล้วเขากลับบ้าน
ครับ
จะไปทำธุระกับแฟนไม่เข้าคอนโด
อืม
แล้วทีเนี้ยผมก็เลยถามเพื่อนคนว่าเอ๊ะวันนี้เข้าไหมเขาบอกอ๋อมีงานที่มหาลัยยังไงก็กลับไปนอนคอนโดแน่นอน
อืม
สรุปพอสักประมาณสักสองสามทุ่มที่เรียนกันเสร็จเขาโทรมาบอกว่ามีธุระด่วนจริงๆอะต้องกลับบ้านแล้ว
ครับ ครับ
ไม่เข้า ยังไงฝากเข้าคอนโดด้วย ผมก็แบบโอ้สบายแล้ว ซื้อเบียร์ไปเลยเข้าไปนั่งกินที่ห้อง
อืมอืม
เพื่อนกลับบ้านหมดโอ้ห้องเป็นของเราคนเดียว
ครับ
วันนั้นเปิดเลยเปิดทีวีดูนั่งกินเบียร์กำลังสบายๆเลย อยู่ดีๆมีความรู้สึกว่าเหลือบตาไปหน้าห้องน้ำเห็นเงาอยู่เงาหนึ่งครับ
อืม อืม
ยืนอยู่หน้าประตูห้องน้ำเราก็แบบเอ๊ะ เริ่มเอ๊ะแล้ว แต่ก็ยังแบบสงสัยจะเบลอๆกินเบียร์ไปเยอะ
อืม อืม
อ่ะกินต่ออีกหน่อยแล้วเดี๋ยวจะนอนแล้ว
<chuckles> ครับ
ครับหลังจากนั้นคือเป็นเสียงประตูเลยครับเสียงเหมือนคนแบบกระแทกประตูครับปึ้งออกมาจากห้องน้ำ
อืม อืม
ทันนี้ผมก็คิดในใจแล้วว่าเอ๊ะเราอยู่ห้องคนเดียวนะหรือใครแอบเข้ามาแกล้งเราป่ะเนี่ยเพื่อนไม่ได้กลับจริงไหม
อืม
เดินไปก็คือเดินไปดูเลยด้วยความว่าแบบ ขอดูหน่อยละกันเปิดดูไม่ใช่เพื่อนแกล้งเปิดเข้าไปคือห้องน้ำเนี่ยมืดหมด
อืม อืม
ปิดไฟ แต่ว่าที่น่าสงสัยคือปกติพวกผมจะเลื่อนม่านตัวอ่างอาบน้ำเนี่ยเปิดไว้
อืม
วันนั้นมันปิดครับ แล้วก็ระหว่างผมเดินเข้าไปเนี่ยมันมีเสียงชักโครกทีนึง ผมก็แบบเอ๊ะแล้วก็คิดในใจคือการแก้ตัวเองกลัวครับ ผมก็คิดว่า ถ้าเป็นผีอ่ะ เอางี้ผมจะเชื่อก็ได้กดให้ดูหน่อย
อืม อืม
ผมก็หันไปมองก็ยังไม่มีอะไรครับพอหันหลังจะเดินออกปุ๊บมีจังหวะได้ยินเลยครับเสียงกดกึกหันไปดูคือกระเดื่องที่กดนะครับกดลงจริงๆพี่แจ็ค
อา อา ค่ะครับ
ต่อหน้าต่อตาคือกดลง
อา
แล้วเป็นการกดแบบกดช้าๆครับ
ครับ
กดให้เราค่อยๆได้ยินเสียง จังหวะนั้นคือหันกลับไปก็แบบ ชัดแล้ว ไม่ใช่แล้ว
อืม
เราไม่ได้มีเพื่อนอยู่ในห้องแน่นอน
อืม
อันนี้ไม่น่าใช่คนละ ที่อยู่กับเราตอนนี้
อืม
ใจก็ทำนิ่งๆครับปิดห้องทุกอย่างคืออืมต้องประหยัดนิดนึง
ครับ
ปิดก่อนครับแล้วก็ดิ่งกลับบ้านเหมือนกันครับลงไปไม่สนอะไรละ
อืม อืม
กลับไปถึงบ้านก็คือสิ่งแรกที่ทำก็คือเอาพระ หน้าตักเก้านิ้วที่บ้านใส่รถก่อนเพราะกะว่าพระองค์เล็กๆเนี่ยไม่พอแน่นอน
ครับ
เอาไม่อยู่แน่ๆถ้ามาใกล้ขนาดนี้
อืม
แล้วก็โทรหาเพื่อนทั้งหมดเลยว่าเดี๋ยวจะกลับมาเมื่อไหร่เนี่ยเขาบอกอีกสองสามวัน เราก็ โอเคสองสามวันเดี๋ยวเจอกัน
อ่า อ่า
แล้วก็ก่อนจะไปโทรเช็คเพื่อนก่อนถึงห้องยัง
ครับ
เพื่อนบอกถึงแล้วอยู่ที่ห้องผมก็กลับไประหว่างที่เปิดประตูเข้าไปคือยกพระเก้านิ้ว พอเปิดประตูไปปุ๊บเอ๊ะมองขึ้นไปบนอ่าเหนือเคาน์เตอร์จะมีตู้ครับ
อืม
มีพระวางแล้วก็มีแบบโอ้โหมีเทพมีอะไรวางเต็มเลยครับผมก็แบบ
อ๋อ
งงกับเพื่อนว่าไหนบอกธุระ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่ามันหมุนหายไปละหายละหายละหายละโอเคโอเคโอเคขออภัยขออภัยเมื่อกี้มันมันหมุนไปครับน่าจะกลับมาละ
ครับ ครับ ครับพี่แจ็ค ครับพี่แจ็ค
ต่อต่อต่อ
ก็คือพอพอมองขึ้นไปครับก็คือแบบเอ๊ะเริ่มเอ๊ะเพื่อนแล้วว่า
อืม
ทำไมถึงแบบอ้าว หรือว่า
อืม
จะเหมือนเรา
อืม
ก็คือมีพระเต็มเลยก็ยังไม่พูดอะไรกับเพื่อน
ครับ
เอาพระเก้านิ้วไปตั้งไว้กับพระเพื่อน
อ่า
เดินเข้าห้องนอนเอา อ่าเอากระเป๋าระวาง
อืม
มองไปที่หัวเตียงผมซึ่งจริงๆพี่เขานอนอีกที่หนึ่ง
ครับ
เขาเอาถุงพระเหมือนพระเครื่องครับผมไปเปิดดู
อืม
แขวนไว้ที่หัวเตียงนั้น
อืม
ผมก็แบบเอ๊ะทันนี้เอ๊ะหนักเลยครับ
ครับ
เดินออกมาสิ่งที่เพื่อนถามคำแรกคือเจอแล้วใช่ไหม
อืม
ในใจนี่คิดแบบโอ้โหตอนนั้นโกรธเพื่อนมากแบบ
ครับ
เออคือแบบรักเพื่อนมากไม่บอกทิ้งเพื่อนไว้กับผี
เออ
คือแบบเหมือนคนถูกทิ้งอะพี่แจ็ค
เออเออ
ก็หันไปบอกเพื่อนว่าใช่ก็เลยถามเขาตรงๆเลยว่าจริงๆแล้วอ่ะวันนั้นอ่ะ แต่ละอย่างที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไง
ครับ
คนแรกเขาเล่าก่อนเลยเขาบอกว่าอ่ะบอกก็ได้แต่ตอนนั้นคือมันไม่แน่ใจไงบอกไปเดี๋ยวจะหาว่าโกหก
อืม
เขาก็บอกว่าแฟนเขาเนี่ยระหว่างที่อาบน้ำอะครับ
ครับ
เขาก็เห็นเหมือนเงาเงาอยู่ข้างนอกเขาก็แบบ
อืม
รู้สึกตกใจแล้วว่าเอ๊ะมีอะไรเขาเปิดม่านออกไปคือเขาเห็นคุณลุงคนหนึ่งยืนอยู่อยู่ครับ
ครับ
เขาก็เลยกรี๊ดลั่นเลยแล้วลืมตาขึ้นมาอีกทีก็คือแบบ ไม่มีลุงแล้วแต่เพื่อนเคาะประตูเขาเลยเปิดออกมาแล้วเขาก็แบบ
อ่า
คือแบบกลัวมาก
ครับ
กอดเพื่อนก็แบบบอกเพื่อนไปแล้วแหละแต่ว่าเพื่อนผมไม่บอกผม
ครับ
กัน เขาก็เลยแบบอืมผมไม่ใช่มั้งแต่ผู้หญิงเขาบอกว่าเขาไม่มาอีกแล้วห้องเนี้ยเขาไม่เอาแล้ว เขาไม่อยู่แน่นอน หลังจากนั้นก็คือวันที่เขากลับเนี่ยก็คือแฟนเขาเนี่ยโทรมาบอกว่าไปเถอะ
ครับ
ที่บ้านเขาบอกว่าแบบต้องไปแล้วแหละไปที่วัดกัน
อืม
คือในห้องนั้นมีแน่นอน
อืม
ตัดมาที่พี่คนหนึ่งที่นอนกับผมครับเขาก็ยอมรับว่าสุดท้ายเขาไม่ได้แบบให้ผมเขาไม่ได้อยากนอนพื้นหรอก แต่ว่าระหว่างที่เขานอนกับผมเนี่ยช่วงนั้นเนี่ย มีอยู่วันหนึ่งที่อยู่ดีๆเขาตื่นมากลางดึก
ครับ
แล้วเขาก็หันไปตรงประตูนั้นนะครับ
ครับ
มีเงาหนึ่งเงาเงาหนึ่งยืนอยู่ในประตูเลยครับพี่แจ็ค
อ่า
ยืนอยู่ตรงประตูแล้วยิ้มให้เขาด้วย
ครับ
เขาก็เลยบอกว่า
โอ้โห
เขาก็เลยหลังจากนั้นก็เลยแบบเขาก็เลยจัดโดยที่แบบจัดเตียงอย่างนั้นเลยเพราะว่าเขาไม่เอาแล้ว
อ่า
ผมก็เลยกลายเป็นคนสุดท้ายเลยครับที่ได้แบบได้สัมผัสแต่ก็น่าจะน้อยกว่าเขา
ครับ อืม
ทีนี้เพื่อนก็บอกว่าเราจะทำยังไงดีคือด้วยเงินเราเราก็ไม่มีละ
อืม
ที่จะไปเช่าห้องใหม่
อืม
เพื่อนก็เลยบอกว่าไหว้เจ้าที่กันไหมที่นี่ไม่มีศาลพระพรหมไม่มีอะไรเลยตอนนี้ก็
อืม
search เน็ตครับสมัยนั้นก็เน็ตก็ยังไม่ค่อยดี search คอมดูก็เห็นวิธีไหว้อยู่เนาะก็ไหว้ที่ที่ระเบียงนะครับ
ครับ ครับ
เสร็จแล้วเพื่อนถามว่าจะไหวไหมเนี่ย
อืม
ผมก็เลยบอกว่าผมว่าเอางี้ไหมเราลองตกลงกับผีเพื่อนหันมองหน้ากันหมดเลยแบบว่าเอ๊ะผีนี่เราตกลงได้ด้วยเหรอ
อืม
ผมเลยบอกเขาว่าก็วันนั้นเนี่ยผมอะที่ผมเจอผมก็เล่าให้เพื่อนฟังว่าขนาดผมคุยบอกให้กดเขายังเข้าใจเลย
อืม
ถ้าเราคุยกับเขาเขาต้องรู้เรื่องสิ
ครับ
เพื่อนก็เลยอ่ะเอาก็เอาทันนี้จุดธูปคนละดอกไปยืนอยู่หน้าห้องน้ำคุยกับเขาเลยบอกว่าเนี่ยห้องเนี้ยคือถูกทิ้งไว้อย่างเงี้ยผมดูแล้วเนี่ยก็น่าจะไม่มีคนเช่าเพราะใบประกาศที่เคยเห็นตรงนั้นก็เก่าแล้ว
ครับ
แสดงว่าไม่มีใครมาเพราะมาเนี่ยถ้าถ้าลุงทำอย่างเงี้ยก็คงไม่มีใครอยู่ดูแลห้องให้ลุง
อืม
มันก็จะกลายเป็นห้องที่แบบมีสภาพที่ไม่น่าอยู่
ครับ
ถ้าลุงอ่ะยอมอยู่กับผมดีๆโดยที่ไม่โผล่มาให้พวกผมเห็นอีกเนี่ยผมจะดูแลห้องให้ลุงเอง
อืม ดีลเลยดีลเลยอาๆๆ
เสร็จแล้วเราก็มองใช่ครับดิวเลยครับตกลงก่อนเลย
เออ
แต่ก็มองหน้ากันว่าเอ๊ะเขาจะรับไหมดิวนี้
เออ ครับ
พอถอยก้าวถอยออกมาครับได้ยินเสียงเขาหัวเราะครับสองสามที <laughs> เราก็แบบชัดแล้วน่าจะรับ
เอ อๆ เออ
ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็กลายเป็นตามที่เราตกลงเลยครับคือเขาไม่โผล่เป็นตัวครับแต่เขามาทุกวันครับ
ครับ มาเป็นอย่างอื่น เป็นเสียง เป็นแว็บ
ใช่ครับเป็นเสียงเป็นการเหมือนเขาอยู่ในห้องจริงๆอะครับพี่แจ็ค
เออ เออ
เขาก็จะแบบเข้าออกห้องน้ำอาบน้ำบ้างเข้าห้องซุ่มอยู่อย่างเงี้ยครับ
ๆโอ้โฮ เออ
ผมก็อยู่ได้กันจนสองปีเลยนะพี่แจ็ค
โอ้โฮ อยู่อย่างงั้นน่ะ สอง ปีเหรอ?
ใช่ครับจนเรียนจบเลยก็อยู่กันเพราะว่าแบบก็ตกลงได้แล้วแล้วก็แบบเขาก็ไม่เป็นตัวเป็นตนให้เราเห็นแล้วแหละแต่ได้ยินเสียงตลอด
เออ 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 อาๆ ครับ
สุดท้ายเนี่ยผมมาได้รู้ความจริงก็คือมีวันหนึ่งที่เปิดออกไปแล้วเจอน้องคนนั้นพอดี
ครับ เออ
ล็อกเลยครับพี่แจ็ควันนั้น
เออ <chuckles> ก็ล็อกตัว
คือแบบรู้แน่นอนน้องนี่ตกใจแบบ
<chuckles> เออ
ลุกลี้ลุกลนมาก
เออ
เราก็ถามน้องเลยบอกว่าเอาจริงๆน้องเป็นอะไรเหรอที่ต้องแบบหลบห้องนี้ไม่ว่าจะยังไงถ้าห้องนี้เปิดพี่เปิดปุ๊บทำไมน้องคำแรกที่น้องบอกคือพี่พี่คุยกันข้างล่างได้ไหม
เออ เออ เออ
ตรงนี้ไม่สะดวกครับพี่ลงล่างเถอะ
เออ ครับ
เราก็เลยอ่าลงก็ลงพอได้คุยกับน้องน้องบอกว่าเอาจริงๆเลยนะพี่ห้องเนี้ยบางทีอ่ะที่ผมไม่ไม่ไม่ยอมเลยที่จะเห็นห้องเนี้ยเพราะแม้แต่ผมจะทำอะไรเนี่ยพี่
อืม อืม
คือผมเปิดมาเนี่ยก็คือแบบบางทีสังสรรค์กันเนี่ยพี่
ครับ
บางทีมีเสียงตวาดออกมาจากในห้องเลยพี่ตะโกนให้เงียบ
อืม อืม
เป็นเสียงลุงคนนึงตะโกนออกมาเลย
อืม
แล้วก็หลายครั้งที่มีคนมาเช่าเนี่ย
ครับ
ผมก็จะเห็นว่ามีคนยืนมองผมอยู่
อืม
เป็นคุณลุงท่านหนึ่งแล้วผมก็รู้ประวัติด้วยนะพี่เอาตรงๆเลยห้องเนี้ยผมเข้ามาทันรู้ประวัติน้องเขาบอก
ครับ อืม
คือที่พี่เช่าอ่ะลูกชายเขา
อ่า
แต่คนอยู่ห้องนี้จริงๆอ่ะเป็นคุณลุงท่านหนึ่งที่เป็นพ่อเขา
อ่าอ่า
ซึ่งเสียชีวิตในห้อง
ครับ
ขนออกไปเนี่ย ตอนที่พวกผมอยู่พอดีก็เลยได้เห็น
หมายถึงว่าขนศพออกไป
ใช่ครับ
แกเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไรอ่ะ
เขาเสียชีวิตในห้อง น้องบอกว่าไม่ทราบเหมือนกันครับไม่กล้าถาม
อ๋อ อ๋อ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 
แต่ถ้าให้ผมเดาผมว่าน่าจะเสียในห้องน้ำพี่แจ็ค
เพราะว่าทั้งหมดเลยอ่ะจุดเกิดเหตุหลักๆจุดที่เจอห้องน้ำ
ใช่ครับพี่แจ็ค
เออ
แล้วเป็นเสียงการเข้าห้องน้ำแล้วอาบน้ำครับ
ครับ
แล้วก็เป็นเสียงเปิดประตูเข้าออกอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็จะจบที่การอาบน้ำทุกครั้งครับพี่แจ็ค
ครับ
ผมเลยคิดว่าเขาน่าจะอยู่ในนั้นแหละครับตรงอ่างอาบน้ำนั่นแหละ
อืม
น่าจะเกิดเรื่องตรงนั้นพี่แจ็ค
อืม
ซึ่งน้องก็บอกว่าพี่เนี่ยเป็นคนที่แปลกมากเลยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันพวกพี่อยู่ได้ไง
อืม
เพราะใครมาเช่าผมไม่เคยเห็นเกินอาทิตย์เลยห
ครั้บ
องเนี้ย แล้วที่พี่เห็นเนี่ยอีกสองห้องอ่ะที่ติดยันไว้น่ะเขาเป็นบริษัทออฟฟิศนะพี่
อืม
ไม่มีคนอยู่
อืม
เขาเอาไว้รับเมลเฉยๆส่วนผมเนี่ยด้วยความเป็นนักศึกษาเป็นพี่ผมก็อยู่แต่ผมก็ไม่ยุ่งกับห้องนี้เลยผมไม่อยากยุ่งเลย
อืม อืม
คือผมก็ต้องรีบๆเวลาออกกันก็รีบๆแล้วก็ปิดประตูห้องแล้วก็มียันติดอย่างที่พี่เห็นแหละ
ครับ
เพราะว่าห้องเนี้ยอยู่ไม่ได้จริงๆพี่
อ๋อ
ผมก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยผมยอมรับเลยผมก็เลยบอกว่าเนี่ย
โอ้
ด้วยดิวที่ผมดิวเลย
อืม
แล้วพี่ไม่เจอเหรอผมบอกอ๋อก็เจอทุกวันแหละแต่ก็
อืม
ก็ต้องอยู่อะก็อยู่ได้
<laughs> ดิวแล้วดิวแล้วเออมันดิวแล้ว
ใช่พี่แจ็คดิวแล้ว
เออ เออ
เขาก็ไม่ได้มาหลอกเรา
ครับ
แล้วปรากฏว่าเพื่อนผมคนที่มีแฟนนะครับ มีเดือนนึงเขามายอมรับว่าแบบเขาบอกว่าเขาไม่มีเงินจ่ายค่าห้อง
อืม
อืมเขาก็บอกบอกคุณลุงเลยบอกลุงบอกเนี่ยลุงผมไม่มีตังค์จ่ายค่าห้องเลยไหนๆเราก็อยู่ด้วยกันอย่างนี้ละเราอยู่ด้วยกันด้วยดีเนี่ย ลุงช่วยผมได้ไหมเดือนเนี้ย
อืม
เขาบอกเขาซื้อเลขห้องถูกเลยครับสบายเลยครับ
ล้อเลขอะไรอ่ะ
ลอตเตอรี่ อ่าผมจำไม่ได้ละ
อืมเสียดาย
เนี่ย
<laughs> เออ
<laughs> คือคุณลุงให้เต็มๆเลยเพื่อนผมบอกโอ้โห
เออ
แล้วก็ไม่บอกนะแต่ก็เขาก็แบบเดือนนั้นเขาก็แบบเขาบอกโหสบายเลย
ครับ ครับ
ได้คุณลุงช่วยโหถ้าบอกผมก่อนผมก็จะขอเหมือนกันพี่แจ็ค
อืม อืมอ๋อ
<laughs> ก็เนี่ยครับเรื่องก็จะเป็นประมาณเนี้ยพี่แจ็คแต่ก็
โอ้โห ครับ
ครับพี่แจ็คแต่คอนโดนี้ก็ขึ้นชื่อมากพี่แจ็ค
สอง สองปีนะที่อยู่ที่นั่นอ่ะ
ใช่ครับ
สองปีคือทุกคน ที่อยู่ใกล้ๆแถวๆนั้นจะต้องมียันปิดหน้าห้องตัวเองคือกันอะไรบางอย่างที่มาจากห้องนี้
เจอหมด ใช่พี่แจ็ค
กลายเป็นว่ามาเจอวัยรุ่นกลุ่มนี้อยู่ได้สองปีคือคนที่อยู่ข้างๆห้องนี้ต้องเปิดประตูออกมาแล้วต้องเอาแบบโอ้เอาแผ่นทองมาปิดพวกเราเลยนะ
ใช่ครับพี่แจ็ค ใช่ครับพี่แจ็ค ก็ได้ดิวเลยพี่แจ็คถ้าวันนั้นเราไม่ดิวเราคงหนีเหมือนกันครับพี่แจ็ค
เออ เออ เออโอ้โห
เพราะผมว่าลุงแกน่าจะห่วงมากพี่แจ็ค
ก็
กับห้องนี้
ห้องเขาห้องเขา
ครับ
ห้องเขา
แล้วก็ผมก็มองว่าเจ้าที่ก็คงช่วยเราไม่ได้เพราะเขาเจ้าของห้องเหรอพี่แจ็ค
อืม ใช่อันนี้ก็ของห้องของแท้เพราะเราเป็นผู้เช่าอันนั้นน่ะ
ครับพี่แจ็ค
เขาถือโฉนดเลย
ใช่เขาก็เลยอยู่ได้
อ่า ใหญ่กว่าเจ้าที่
ใช่พี่แจ็ค
<laughs> เออเออแต่ทั้งหมดเลยคือ เจอผีที่ดิวง่ายคุยง่าย
ใช่ครับเป็นโชคดีมาก
ก็ดีนะ ก็ดี
ใช่พี่แจ็ค
หรือถ้าไป
เพราะปกติผมฟังพี่แจ็คเนี่ยหลายเรื่องนี่ดิวไม่ได้นะ
ถูก ถูกเขาไม่ยอมไงบางทีเขาถือว่าเอ้ยเขาเป็นเจ้าของเขาไม่อยากให้ใครมาอยู่
ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับแต่ก็ถ้าเพื่อนผมมาดึกๆหรือมาส่งเสียงเขาก็ไม่ชอบนะพี่แจ็ค
อืมอืม
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นคนมาเยี่ยมเนี่ยจะเห็นครับ
คนแก่เขาคงไม่ชอบอะไรเสียงดังอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับพี่แจ็ค
เออโอเค
เนี่ยพี่แจ็คจริงๆผมจะมีเรื่องอีกเยอะเลยนะเพราะว่าผมเป็นนักบินด้วยแล้วก็
อืมอืม อืม
ผมฟังพวกน้องแอร์เยอะแล้ว
เป็นนักบินเหรอเนี่ย
ถ้าพี่แจ็คอยากฟังใช่ครับ
นี่คือกัปตันเหรอ
ใช่ครับ
สายการบินพาณิชย์เหรอ
ใช่ครับ
สุดยอดแสดงว่าบินอันนี้บินบินในประเทศหรือต่างประเทศ
บินหมดเลยครับ
อือหือแสดงว่า
ก็ถ้าพี่แจ็คอยากฟังมุมนักบินบ้างเดี๋ยวผมเอามาเล่าให้ฟังพี่แจ็ค
จัดดิเมื่อไหร่ก็ได้สะดวกวันไหนก็มาเล่าบนเครื่องก็ได้โรงแรมที่ต่างประเทศก็ได้
ได้ครับพี่แจ็ค โอ้โหมีหมดเลยครับพี่แจ็ค
เอ้ยเอ้ยลองฟังอยากฟังอยากฟังเพราะว่าส่วนมากก็จะเป็นลูกเรือ
ครับพี่แจ็ค ครับพี่แจ็ค
นักบินก็มีมีโทรมาเล่าบ้างแต่นานๆที
ครับพี่แจ็ค
นะสะดวกเมื่อไหร่คุณคุณนัทก็ติดต่อมารอฟัง
ได้ครับ ครับพี่แจ็ค
นะโอเคแหมแบบสาวๆเนี่ยอุ๊ยกัปตันอุ๊ยกัปตัน
ครับ
นี่สาวๆชาวแก๊ง The Ghoster เรานี่แน่นอนจริงๆนะ <laughs> โอเคคุณนัทขอบคุณมากๆเลยนะ
ครับพี่แจ็ค ครับขอบคุณครับพี่แจ็ค
ครับสวัสดีครับหลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับสนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่าคนว่าใช่หมาก็ชอบ